กราบเรียนท่านประธานครับผมนายณัฐพลสืบศักดิ์วงศ์ผู้แทนราษฎรจากบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับผมขอแปรยติในมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับห้า กำหนดให้ใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง ผมไม่ขอเห็นด้วยนะครับนะวันนี้นะครับผมขอแปรยติแล้วก็มาสะท้อน โดยมีเหตุมีผลขอเป็นปากเป็นเสียงแทนกลุ่มผู้เปราะบางและพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ดังนี้นะครับ ประการแรกที่ผมไม่เห็นด้วยนะครับ หนึ่ง สสรที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมนี้ จะไม่สามารถมีตัวแทนของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์กว่า ห้าสิบเจ็ด ชนเผ่า หกล้านหนึ่งแสนคนที่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยครับ ประการที่สองครับท่านประธานการใช้ระบบจังหวัดนะฮะเขตจังหวัดจะทำให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เข้าไม่ถึงความเป็นตัวแทนเพราะถึงแม้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์จะอยู่เป็นจำนวนมากในประเทศแต่อาศัยอยู่กระจัดกระจายไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มก้อนเหมือนสังคมในเมืองนะครับเราอยู่กระจัดกระจายตั้งแต่ภูเขานะครับชายฝั่งทะเลที่ราบลุ่มและบนเกาะ ประเด็นที่สามนะครับท่านประธานการเลือกตั้งโดยให้มีตัวแทน แต่เฉพาะเขตพื้นที่ ถือเป็นการปิดประตูไม่ให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์หรือผู้ที่เปราะบางผู้ที่ด้อยโอกาสชายขอบที่ มีจำนวนมากแต่เป็นเสียงส่วนน้อยในเขตพื้นที่จังหวัด ให้เข้าถึงการมีตัวตนเข้าไปมีสิทธิ์มีเสียงในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเป็นกฎกติกาของสูงสุดของประเทศนี้ครับ อย่าลืมว่าพวกเราก็เป็นเจ้าของประเทศที่เท่าเทียมกันนะครับท่านประธาน แต่ชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากบนผืนแผ่นดินไทยยังถูกกดทับจากอำนาจรัฐและกฎหมายที่ออกจากส่วนกลางเขตจังหวัดในตัวเมืองตั้งแต่เกิด พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนนี้ไม่น้อยเลยครับไม่มีสิทธิ์ แม้แต่สิทธิ ฐานะพลเมืองไทยนะครับที่ดินที่อยู่ที่อาศัยชุมชนนะครับ ที่อาศัยโดนรัฐออกกฎหมายประกาศป่าทับทำให้เรากลายเป็นผู้บุกรุกทั้งที่เราอยู่มาก่อนกฎหมายรวมทั้งสิทธิ์ในการเข้า ถึงปัจจัยสี่สาธารณูปโภคอันเป็นสิทธิ ชน มนุษยชนขั้นพื้นฐานกลุ่มชาติพันธุ์กลายเป็นคนกลุ่มที่ถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลังเป็นกลุ่มด้อยโอกาสที่รอให้ส่วนกลางแบ่งปันความเมตตาให้การสงเคราะห์เป็นครั้งคราวเสมือนหนึ่งว่ากลุ่มชาติพันธุ์ไม่ใช่คนที่เท่าเทียมกับคนในเมืองแต่แท้จริงแล้วปัญหาความไม่เป็นธรรมเชิงโครงสร้าง ยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นแนวนโยบายของรัฐและกฎหมายต่างๆความไม่เป็นธรรมนี้เห็นได้ชัดจากการที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้อุทยานนะครับได้เผาขับไล่วิถีชีวิตดั้งเดิมของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่ใจแผ่นดิน การใช้กำลังของเจ้าหน้าที่รัฐสะท้อนว่ารัฐไทยไม่เคารพสิทธินะครับท้องถิ่นดั้งเดิมย้อนแย้งกับรัฐไทยที่ให้สัตยาบันไว้กับนานาอารยประเทศท่านประธานครับแม้รัฐธรรมนูญ ฉบับพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีการบัญญัติรับรองสิทธิของชาติพันธุ์ไว้ แต่เหตุที่เกิดที่บ้านบางกลอยมติครม.ต่างๆทำให้เรา เห็นชัดว่า แม้การเขียนว่าในรัฐธรรมนูญก็เป็นเพียงแค่เสือกระดาษไม่เพียงพอในการคุ้มครองนะครับสิทธิของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ท่านประธานครับผมและเพื่อนๆ พรรคสมาชิกพรรคก้าวไกล ที่อยากเห็นคือพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มีโอกาสเลือกหรือเสนอตัวเป็นสสรเข้าไปต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของ เขาเองเข้าไปเรียกร้องเสนอต่อสู้เพื่อให้ได้สิทธิ์ของความเป็นพลเมืองที่เท่าเทียมตั้งแต่เกิดจนวาระสุดท้ายของชีวิตก็ไปต่อสู้นะครับนำเสนอให้กฎหมายสูงสุดรับรองสิทธิเหนือที่อยู่อาศัยดั้งเดิมและเคารพความเป็นวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศนี้ ประเด็นที่สามเข้าไปต่อสู้เพื่อนำเสนอให้สิทธิ์ให้ได้สิทธิ์นะครับการเข้าถึงสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานตั้งแต่ไฟฟ้าประปาโรงเรียนสาธารณสุขทั่วหน้าเท่าเทียมเท่ากับคนไทยคนอื่นอีกหกสิบกว่าล้านคนในประเทศครับท่านประธานครับนี่เป็นเรื่องพื้นฐานของคนทั่วไปนะครับ เป็น สิ่งที่เป็นที่มีชีวิตจะต้องมีชีวิตจำเป็นเป็นความหวังและเป็นอนาคตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ความหวังของเราได้ฝากไว้กับตัวแทนเข้าไปร่างกฎหมายที่สูงสุดของประเทศ แต่ ร่าง มาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับห้า ที่ใช้เขตจังหวัดเลือกสสรกลับทำให้เสียงของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์กลายเป็นเสียงปัดเศษที่ไม่ได้นับรวมให้เป็นส่วนหรือเป็นแค่เสียงของดอกไม้ริมทางเท่านั้น ทำให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ไม่สามารถมีตัวแทนในสสร ท่านประธานครับ ตั้งแต่เด็ก ผมเกิดมาลงจากดอยมาเรียนหนังสือในเมืองนะครับผมก็ร้องเพลงเดียวกันกับเด็กในเมืองประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเราขอเป็นชาติเชื้อที่เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยท่านประธานครับ หลายท่านนะครับเด็กๆในเมืองมีบัตรที่มีเลขสิบสามหลักหมดพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ยังไม่เข้าถึงสิทธินี้เลยผมหวังว่าการเลือกตั้ง หรือการมีตัวตนของสสรในครั้งนี้นะครับผมไม่อาจทราบได้ว่าผู้ที่จะเข้ามาเป็นสสรกำหนด กฎหมายสูงสุดรัฐธรรมนูญของประเทศนี้หน้าตาเป็นอย่างไรเป็นใครบ้างมีทัศนะอย่างไรกับเราผมขอเพียงวิงวอนว่าให้คำนึงถึงพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์พี่น้องชายขอบ ที่เปราะบางอยู่ในทุกที่ของประเทศไทยนะครับความมั่นคงประเทศนี้อย่ามองเราเป็นเพียง คนที่อยู่ชายขอบความมั่นคงของพวกเราคือสร้างความมั่นคงให้เราและเราจะเป็นคนที่คุ้มครองอยู่ตามตะเข็บชายแดนคุ้มครองคนเมืองทุกคนครับท่านประธานครับ อย่าทำให้พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ผมหวังและวิงวอนได้โปรด เราถูกกดทับมานานแล้วนะครับ ยิ่งจะทิ้งให้เราอยู่ในความมืด และก็วังวนของความไม่มีตัวตนจึงฝากสสรที่จะมีในวันข้างหน้าขอขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณนะครับ ขอสไลด์